เขาลดลงเขาไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่น สังเกตดู การตอบสนองจะไม่เท่าไหร่
ลดลง เอ่อคุณหมอบอกให้ลดลงมาครึ่งผมก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง
อันนี้ลดลงได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
เพราะว่ามันไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
ลดได้แต่ถ้ามันต่ำกว่าร้อยก็เลิกเลยอาหารก็ยังไม่ปลอดภัยอ่ะ พอหยุดปั๊บมันก็พุ่งพูดเลยอ่ะ มันต้องอาศัยยาแต่ถ้าเรามีอาหารและยา ล้างพิษดี หายทุกคน
รักษามาถูกทางแล้วนะ ก็ อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ เกิดความมั่นใจศรัทธาในตัวคุณหมอก่อนอันดับแรกจึงได้ติดตามแล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำก็ได้รับผลดีครับ
ผมก็ติดตามคุณหมอมานานนะฮะเพราะว่าจบป เจ็ดมาด้วยกัน นะฮะ แต่ว่าไม่เคยมาก็ อยากลองมาก็ดีฮะได้ผลครับขอบคุณครับ
ครอบครัวเรานะครับ เดิมทีผมเป็นคนพาคุณแม่กับพาน้องมา ก็ได้เห็นคลิปคุณหมอนะครับ ว่า มีวิธีการที่ ไม่ไม่เหมือน ที่ข้อข้อมูลอื่นที่เราหามานะครับ คราวนี้พอได้มาเจอได้มาเห็นได้วิธีการทั้งหมดนะครับ ตระหนักได้ได้เลยว่าอาหารคือที่หนึ่งนะครับ และกระบวนการปฏิบัติที่คุณหมอพาทำนะครับ ซึ่งซึ่งเดิมทีเราก็ทำอยู่แล้ว แต่ไม่ลึกเท่านี้ อันนี้คุณหมอลงไปในรายละเอียด โดยเฉพาะเรื่องผงชูรส ซึ่งเราไม่ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแต่จากผลที่คุณหมออ่านให้ฟังนะครับทำให้ชัดเจนว่า วิธีการนี้แหละ คือวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ
ก็ เหมือนผมก็ติดตามคุณหมอมาก่อนที่จะมาที่นี่ และอีกอย่าง เรารักษาแบบ ดั้งเดิมมาตลอด มันก็ไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยอยากจะมาลองรักษา แบบ แผนใหม่ๆบ้าง อยากทดลองของใหม่ๆ เพราะว่าเรารักษาแบบดั้งเดิมมันมีแต่ลดกับลด ไม่มีไม่มันเหมือนมันไม่มีความหวัง ก็เลยอยากจะลองมา ทำตามที่คุณหมอบอกบ้าง ก็ได้ผลที่ดีและก็พอใจมากครับ
ครับก็ได้ดูในส่วนของคลิปของคุณหมอที่ อยู่ใน Facebook ครับ ก็เลยลองมาดู เพราะว่า ตอนที่ไปตรวจโรงพยาบาลนะฮะก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วพอ ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าขึ้นมาหกสิบแปด เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า พอละ คุณเข้าไปตรวจทั่วไป <laughs> ไตก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจอีกเลย ผมก็เลยเออลองมาดูที่คุณหมอดีกว่าเผื่อมันมีทางหนทางที่ดีขึ้นก็โอเคตอนนี้ผลที่ได้รับก็ค่อนข้างจะน่าพอใจครับเพราะว่าจาก จากเดิมที่ของโรงพยาบาลที่ตรวจมาคืออยู่ที่สี่สิบเจ็ดพอมาที่นี่นะครับหลังจากที่อยู่กับคุณหมอมา สามสี่ วันเนี่ย ก็ขึ้นมาถึงแปดสิบก็โอเคครับผมขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับ คือ ห้าสิบสามหกสิบสามและแปดสิบหก
รู้สึกว่าหนูมาถูกทางแล้ว ก่อนหน้านี้หนูไม่ได้ ไม่ได้ติดตาม ท่านอาจารย์หมอ แต่พี่ชายส่งคลิปมาให้ดู ก็ได้ดู ไม่นานนะคะก่อนที่จะมาเนี่ย
ตอนดูตอนแรกคิดยังไง
คิดว่าใช่เลย
เชื่อ ก็ก็
<laughs> คิดว่าใช่เลย
รู้สึกว่าใช่เลย
แล้ว พอพี่ชายพามาที่นี่ได้เห็นการปฏิบัติและการทดลองอะไรหลายๆอย่างคือ มันตอบโจทย์อะค่ะ ตอบโจทย์และ ไม่ว่าไตไม่ว่าความดันไขมันอะไรเงี้ยค่ะเบาหวานอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเกี่ยวกับอาหาร อาหารแล้วก็ ก็ได้รู้ว่าผงชูรสนี่เป็นตัวร้ายที่สุดค่ะ แล้วก็คือหลงหลงหลงผิดมานานแล้ว ต่อไปนี้ก็ จะต้องปฏิบัติตามที่ท่านอาจารย์หมอบอกค่ะ
ก็ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาที่นี่ ก็ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ก็นานอยู่พอสมควร แต่ก็ได้ดูคลิปของอาจารย์หมอเรื่อยๆใน เฟซบุ๊ก เนี่ย ก็คิดว่าไปโรงพยาบาลแล้วมันก็คงจะไม่ดีขึ้น เพราะว่ามันก็ลดลงลดลงเรื่อยๆ ก็คิดว่าเออบอกกับแฟนว่ามาที่นี่ดีกว่า ก็เลยได้ได้มา พอมาแล้วก็เออได้รู้แล้วว่าการกินการอยู่เราต้องเปลี่ยนหมดทุกอย่าง เพื่อตัวเราเอง เราก็ ต้องใช้ความอดทนมาก แต่ก็คิดว่าก็จะสู้ ให้ถึงที่สุด ค่ะ จะสู้ให้ถึงที่สุด เหมือนได้มาเที่ยวด้วยสองช็อตมารักษาตัวด้วย แล้วก็มาได้เที่ยวด้วยใช่ชีวิตก็ทำแต่งานอย่างเดียวสามเดือนสี่เดือนสามเดือนหกเดือนก็ไปแต่โรงพยาบาลอยู่เงี้ยวนอยู่เงี้ยชีวิต
ทำแต่งาน อืม อืม
ถือว่าได้มาเที่ยวขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วเรื่องอาหารในกทมจะทำไง
เดี๋ยวไม่พอดีแม่หนูก็ทำสวนด้วย
อ๋อครับครับ
มีมะม่วงมีกล้วยมีพวกผักเงี้ยเดี๋ยวก็ไปเอาที่นู่นมาใช้
อยู่ไกลไหม
กาญจนบุรี ดีอย่างคือเขาไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย
อ๋อ
แฟนผมมาเจอที่นี่จริงๆอ่ะผมก็ไม่เชื่อว่าจะดีขึ้นจริงหรือเปล่าผมยังไม่เห็น จังหวะผมได้มาประสบ คือได้มาอบรมและได้เห็นการการหยอดยาแต่ในใจลึกๆคิดว่าเอ้ยจะดีขึ้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ พอดูไปดูมาเฮ้ยวันแรกดีดีขึ้น พอมาครั้งที่สองเจาะเลือดเฮ้ย ถึงแม้จะขึ้นน้อยแต่ก็ขึ้นผมก็ดีใจในลึกๆครับ
เดี๋ยวจะเอาผลแลบที่พิมพ์ออกให้เลยนะ และเดี๋ยวอย่าลืมเอาไปลงนะ ใครไม่ลงช่วยตามให้ด้วยนะ ต้องโชว์ทุกอาทิตย์ เชิญต่อต่อ
จังหวะผมพอเห็นผลเลือดของแฟนผมดีขึ้นผมก็เอ๋ย ที่นี่ โอเคเลยที่นี่ดีที่นี่ใช่ และจังหวะคุณหมอเมตตาได้อัลตราซาวด์ไตผมคุณหมอได้แนะนำว่าควร ควรงดอาหารงดอาหารตรงนี้ผมเองกลับไปผมก็คงต้อง ประพฤติตัวในการกินอาหารที่ให้มากกว่าให้ดีให้มากกว่าขึ้นอีก ผมเองก็ขอบคุณหมอว่าช่วยทำให้แฟนผมมีอาการที่ดีขึ้น
ที่แล้วมาทิ้งแล้ว มันปฏิบัติได้สักแป๊บหนึ่งก็ ทิ้งไปแต่เที่ยวนี้คงจะปฏิบัติได้นานกว่าเที่ยวที่แล้ว นะเริ่มหย่อนหย่อนก็จะมาเติมเติมไฟเติมพลังสักทีหนึ่งนะ
ดูประเมินแล้วเนี่ย ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบห้า นะเพราะว่าทุกคน ดีขึ้นหมดแล้ว ถึงแม้ว่าท่านที่พลาดเรื่องยาหยอดตาเราแก้แล้วก็เริ่มดีแล้วเปลี่ยน จากดูตัวเอแล้ว
ขอขอขอนิด
น้ำตาเทียม
การดูแลแหล่งที่มาที่เราจะรับประทานเข้าไปแล้วนำไปใช้ดูแลสุขภาพของเราเอง อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากจะต้องเข้ามาเรียนรู้ด้วยตัวเองการติดตาม Facebook เนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ซึ่ง นิดหน่อย อันนี้โดยส่วนตัวเนี่ยมาเข้าค่ายที่นี่ครั้งที่สองแล้ว ทำไมต้องมาครั้งที่สองเพราะว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ย ตอนนั้นมาด้วยงงๆติดตาม Facebook ปั๊บก็มาวาบเลย แล้วก็ ก็เรียนรู้ไปบ้างแล้วก็นำไปปฏิบัติก็คือไปปลูกผักเองไปเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เอง
หมอจะ
แต่เราก็ยังไม่ทิ้งคือลูกน้องของเราก็ยังใส่ หัวอาหารการดูแลสุขภาพองค์รวมมันเริ่มต้นที่ตัวเรา และคนรอบข้างเราในการจัดค่ายของคุณหมอเนี่ย เท่าที่ดูเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราดูแล้วคุณหมอไม่ได้ได้กำไรอะไรมากมายสิ่งที่คุณหมอได้คือบุญกุศล มันจะส่งผลถึงตัวคุณหมอครอบครัวคุณหมอครั้งนี้ที่มาเนี่ยค่าไขมันสูงนิดหน่อยแต่ว่า ได้ทิ้งยาไปบางส่วนหมายถึงไขมันได้ทิ้งเลยก็ทำให้ไขมันดีขึ้นโดยที่ทำรับประทานอาหารเพียงไม่กี่วัน คุณหมอให้ความรู้ได้ชัดเจนกระจ่างเพราะเราก็ไม่ใช่คนไม่มีความรู้ การจะเชื่ออะไรง่ายๆมันก็ต้องเกิดจากการพิสูจน์ เช่นยาหยอดตาอ่ะมีมีมี ในลิงก์คุณหมอที่โพสต์ไปเกี่ยวกับเรื่องพอดี ตัวเปิ้ลเองเนี่ยใช้น้ำตาเทียมก็เลยเอ๊ะหรือก็เห็นทุกคนหลายคนเอามาใช้แล้วเราก็เลยทำการทดลองเห็นมีคนกระทู้ถามมาใน เฟซบุ๊ก อะนะคะ ก็ช่วยตอบไปเพราะว่า เขาถามเชิงวิชาการจริงๆเราก็ทดลองเชิงวิชาการแล้วก็ช่วยตอบไปว่า เราก็ได้เห็นว่าคนผู้ป่วยโรคไตบางคนที่ใช้น้ำตาเทียม เมื่อใช้มันก็มีผลจริงๆในการเข้าค่ายเนี่ยเรามีการเจาะเลือดเราไม่ได้ คือพูดออกมาลอยๆมันมี เทคนิคของคุณหมอที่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 มาที่นี่เพราะ